กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแม็กบาร์รูมทีวีหรือแม็กห้องน้ำทีวีนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาจัดเก้าอันดับเกมมือถือ สิบแปด บวกนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับวันนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนั้นเชิญไปรับชมได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ เก้า ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Destiny Child เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวสะสมการ์ด ผ่านวิธีการเล่นแบบ Auto Turn Based ครับ เนื้อเรื่องหลักๆของเกมนี้ก็คือเราเนี่ยนะครับจะได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ค้นหาราชาปีศาจครับ ตัวชูโรงเกมนี้ก็จะเป็นกราฟิก สอง ดี ที่ขยับพลิ้วไหว แถมตัวละครนี้ก็จะมีแบบสไตล์น่ารักเซ็กซี่นะครับ ก็มีหมดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตามครับ และผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับ แต่เวอร์ชัน global ที่เราเล่นนะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ สิบสอง บวกนะครับก็คือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
Destiny Child.
Something in my dream, it all came back to me. Whispers of
เกมที่ แปด ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Goddess Kiss นะครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์ใน rpg ทั่วไปครับ แต่ใส่การวางแผนเข้ามาเป็นสีสันด้วย จุดขายหลักๆของเกมนี้นะครับก็คือหากสาวๆเนี่ยได้รับ damage จากการต่อสู้นะครับ เสื้อผ้าก็จะหลุดลุ่ยหรือว่าขาดนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
One day feeling alone in the world, facing different looks.
เกมที่ เจ็ด ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Bowling ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวกีฬา โยนโบว์ลิ่งที่สุดแสนจะเซ็กซี่ครับ กับการแข่งขันแบบตัวต่อตัวกับสาวๆ เราจะได้พบเจอกับตัวละครสาวๆมากมาย ที่มาท้าให้เราแข่ง ซึ่งเมื่อเราพลาดท่านะครับ เราเนี่ยจะโดนการลงโทษครับ แต่ถ้าเราชนะเนี่ย เราก็จะได้เห็นท่วงท่าเซ็กซี่ของสาวๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
이죠?
美少女気づきで
เกมที่ หก ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Sliding Angel ครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวสไลเดอร์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยนะครับจะได้รับบทเป็นสาวๆนะครับที่จะต้องมาเล่นสไลเดอร์เพื่อเก็บเหรียญผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ จนมาถึงท้ายด่านเนี่ยสาวๆก็จะโพสท่าน่ารักน่ารักให้เราเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจครับ แถมเงินที่เราเนี่ยนะครับได้มาจากการสไลเดอร์นะครับเราเนี่ยสามารถเอาไปซื้อตัวละครสาวๆตัวอื่นๆนะครับหรือว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำนะครับแบบอื่นเนี่ยมาให้เราเนี่ยเล่นฟินไปตามๆกันอีกด้วยครับ ซึ่งพอจบด่านนั้นนะครับเราเนี่ยสามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้อีกด้วยครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
そろそろ終わりのお時間ですよ。え、え、もう時間なの？はい。
เกมที่ ห้า ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Sexy Baseball นะครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวกีฬาเบสบอล โดยที่เรานะครับจะได้รับบทเป็นสาวๆหุ่นสะบึม ที่ต้องตีเบสบอลให้ได้ตามที่เกมได้กำหนดครับ ซึ่งเมื่อถึงจุดๆนั้นชุดของสาวๆก็จะหายไป ยิ่งตีถูกมากเท่าไหร่ ยิ่งเห็นของดีมากขึ้นเท่านั้นครับ และภายในเกมนี้ยังมีสาวๆให้เลือกมากมายหลายชุด พร้อมกับไม้ตีที่แบบแปลกๆให้เลือกใช้กันอีกด้วยครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะเกมที่ สี่ ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Waifu สาม ดี เอ อาร์ Show ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว สาม ดี เอ อาร์ ที่ตัวเกมนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยคุณผู้ชมนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเล่นมินิเกมที่เป็นเกม เอ อาร์ เพื่อเก็บแต้ม จากนั้นเลือกสาวๆน่ารักและเลือกชุดให้เธอสวม เมื่อเสร็จก็ใช้กล้องมือถือส่องไปที่โต๊ะหรืออะไรก็ได้นะครับ เราเนี่ยจะได้เห็นสาวๆเหล่านั้นยืนอยู่นั่นเองครับ แถมพวกเธอนะครับยังสามารถเต้นได้ทำท่าน่ารักน่ารักได้ตามที่เราต้องการอีกด้วยครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะเกมที่ สาม ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Popsicle Showdown ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนวมินิเกมที่เรานะครับจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มที่พยายามป้อนไอติมให้สาวๆ ใช่ครับคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดนะครับแค่ป้อนไอติมเท่านั้นนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องกดที่จอกระแทกรัวๆครับยิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยสาวๆก็จะดูดไอติมละลายเร็วเท่านั้นครับยิ่งทำได้จำนวนไม้เยอะเท่าไหร่แต้มก็จะได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับเมื่อผ่านด่านต่อไปเนี่ยไอติมที่เราให้เธอดูดนะครับก็จะละลายช้าลงและแท่งใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทั้งเกมเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่สองครับ เกมนี้มีชื่อว่า Miller the Lost Shard ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว passive ที่ภายในตัวเกมนั้นนำเอารูปแบบการเล่นเกมเรียงเพชรนะครับกับเกม Visual Novel นะครับที่มีตัวเลือกถามตอบมาใส่ลงไปครับพร้อมกับการพัฒนาตัวละครของผู้เล่น ผ่านการเก็บเงินซื้อ skill นะครับและค่า status ต่างๆ ส่วนเนื้อหาของเกมนี้นะครับก็จะเล่าเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆ เป็นตอนๆไปนะครับพอเราเล่นจบตอนนี้ก็จะไปอีกตอนนึงอะไรประมาณนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยจะได้เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับตามท้องเรื่องนะครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นโจรบ้าง บางครั้งก็เป็นปีศาจบ้าง หรือว่าจะเป็นคุณชายโรคจิตบ้างนะครับภายในเกมนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยมีหน้าที่เรียงเพชรทำ combo เพื่อลด เอช พี ของสาวๆจนหมด และนำไปสู่ฉาก สิบแปด บวกนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
彩り続けてる。さまよい続けてる。ぎゅっと抱いてその先を。
เราก็ได้เดินทางกันมาเกมสุดท้ายแล้วนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Pizza Take Out นะครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์นะสิบแปดบวกเน้นๆเลยนะครับ คนที่อายุไม่ถึงนะครับรบกวนให้ผู้ปกครองเนี่ยให้คำแนะนำด้วยนะครับ ภายในเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนส่งพิซซ่านะครับผู้แสนจะโชคดีครับ อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับเนื้อเรื่องคุณผู้ชมไปดูกันเอาเองนะครับผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับคุณผู้ชมขอมาผมก็จัดให้นะครับ <laughs> นะครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้นะฮะก็สามารถนะครับไปดาวน์โหลดนะครับที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเก้าอันดับเกมมือถือแนว สิบแปด บวกครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องนั่นเองนะครับหากคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายวู้